แกคิดอะไรของแกอยู่ เอา BM แฟนมารับเด็กแว้นเนี่ยนะ
เป็นไง ขับรถซิ่งกับไอ้อะ
ก็เร้าใจไปอีกแบบนะ ดูสิ หัวฟูเลย ปอนเขาฉลาดแค่เรื่องงานแหละ เรื่องแบบเนี้ยเขาตามไม่ทันฉันหรอก
แต่ฉันว่าแกระวังไว้ก็ดีนะ ฉันว่าปอนอ่ะมันฉลาดกว่าที่เราคิด
ปอนโอนเงินให้เรานะ
ขอบคุณนะคะปอน แล้วก็วันนี้ขอรถได้ไหมอ่ะ จะไปเที่ยวกับนิวเยีย
จะไปไหนกันเหรอครับนิวเยียร์
อ๋อ นิวเยียบอกว่าอยากไปกินซีฟู้ดอะค่ะ
ได้สิครับ แล้วไปส่งเพื่อนที่บ้านด้วยนะ
ขอบคุณนะคะปอน รักปอนที่สุดเลยอะ
งั้นเดี๋ยวปอนไปทำงานก่อนนะ ไปแล้วนะครับนิวเยียร์
แฟนแกนี่รวยจัดเลยเนาะ มีรถให้แฟนใช้เมื่อไหร่ก็ได้
ก็นะ ปอนเขามีรถตั้งหลายคัน
ฉันรู้แล้วจ้า ไม่มีใครโชคดีไปกว่าแกแล้วแหละ ได้แฟนทั้งหน้าตาดี ชาติตระกูลก็ดีอีกด้วย ฉันยังอิจฉาเลย ว่าแต่แกจะพาฉันไปกินซีฟู้ดจริงดิ ไม่บอกล่วงหน้าล่ะ ฉันกินมาอิ่มแล้ว
เอาไว้วันหลังนะ วันนี้ฉันมีธุระ
เอาแล้วเมื่อกี้ที่แกบอกปอนไป แสดงว่าแกโกหกเหรอ
ก็ต้องโกหกสิ ถ้าบอกความจริงไปก็สวยสิวะแกเนี่ย ไปได้แล้ว
เอ้า อะไรแกเนี่ย
มาแล้วจ้า
ปีใหม่ นี่แกยังไม่เลิกติดต่อกับอีแวนนี่หรอ
เรียกว่ากลับมาโคจรกันดีกว่า
แกคิดอะไรของแกอยู่ เอา BM แฟนมารับเด็กแว้นเนี่ยนะ
เออ แกก็จูๆไว้เหอะ อย่าให้ปอนรู้นะ
นี่แกเอาฉันมาเกี่ยวทำไมเนี่ย ฉันไม่อยากจะยุ่งเรื่องแกเลย
มันก็ต้องมีเพื่อนคนหนึ่งสิที่รู้ความลับของเรา จะได้ช่วยหาทางปกปิดเรื่องให้เนียนขึ้น
ทฤษฎีบ้าอะไรของแกเนี่ย แฟนก็รวยยังจะไปคบแว้น
นี่ปีใหม่พาเพื่อนมาด้วยเหรอ
เดี๋ยวเขาไปส่งนิวเยียร์ที่บ้านก่อนนะ เขาไม่ได้ไปกับเราด้วยหรอก
ฉันไม่ไปด้วยหรอก เดี๋ยวฉันกลับเอง
เอางั้นจริงเหรอ งั้นหารถเองนะ ฉันไปก่อนละไปไอ้ขึ้นรถ
ปีใหม่ไอ้ขอขับได้ไหมอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ มันเสี่ยง เดี๋ยวเขาขับเอง ไป อย่ามาจับมั่วซั่ว เฮ้ย บอกแล้วไงว่าห้ามท้าย
วันนี้คุยงานกับลูกค้าฮ่องกงเหนื่อยมาก
วันนี้คงเหนื่อยมากสินะ พักผ่อนอยู่บ้านกับปีใหม่นะ
ปอนพักไม่ได้หรอก เย็นนี้ปอนมีกินข้าวกับคุณอเนก
คุณอเนกที่ปอนเคยบอกว่าจะดิวเปิดห้างกันใช่ไหมคะ
ใช่ ลูกค้าใหญ่เลยนะ
แบบนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาให้ปีใหม่เลยละสิ
ปีใหม่ก็ไปเที่ยวกับนิวเยียร์ไม่ใช่หรอ
ก็ว่าจะไปพรุ่งนี้แหละ ไปคาเฟ่กัน เขาอยากมีเวลากับปอนบ้างอะ
เอาไว้รอว่างก่อนนะ ช่วงนี้งานเยอะมาก เออ ปีใหม่เงินพอไหม
ก็จะหมดแล้วอะขอเพิ่มอีก30,000ได้ไหม เอาไว้ติดตัว
ได้สิ เดี๋ยวปอนโอนให้นะ แต่เดี๋ยวขออาบน้ำก่อนตอนนี้ร้อนมาก
สวัสดีจ้า
มาแล้วเหรอ งั้นเดี๋ยวเขาไปเตรียมน้ำอุ่นกับผ้าให้นะ นิวเยียร์แกรอแป๊บ
โอเค
วันนี้ไปเที่ยวไหนกันครับนิวเยียร์
ก็ว่าจะไปช้อปปิ้งกันนะคะ
เอ้าเหรอ ไหนปีใหม่บอกว่าจะไปถ่ายรูปที่คาเฟ่ไง
อืม อ๋อ ใช่ค่ะ ไปคาเฟ่บอลไปด้วยกันไหมคะ
เอ๊ะ คาเฟ่ผมจำได้ว่าไปพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ ผมจำผิดเองครับ
ค่ะ ฉันก็จำผิดเหมือนกัน ปีใหม่ชวนไปนู่นไปนี่บ่อย บางทีก็ไม่ได้วางแผนเหมือนกัน
ครับ แต่ก็ไม่ได้ว่าแอบไปทำอะไรกันไม่ดีใช่ไหมครับ หมายถึงว่าไปกินของพวกอ้วนๆนะครับ เห็นว่าไดเอทกันอยู่
อ๋อ อันนี้ก็ห้ามปากกันไม่ได้เหมือนกันนะคะ
แต่ก็ห้ามเพื่อนบ้างนะครับ เดี๋ยวพากันอ้วนน่ะ
เสร็จแล้วค่ะปอนไปอาบได้เลย
ขอบคุณครับ
เป็นไรนิวเยียร์ท่าทางแปลกๆ
ก็ปอนนะสิ พูดเหมือนรู้อะไรเลยอะ
รู้อะไรยังไงไหนเล่ามาสิ
ก็ปอนบอกฉันว่าให้เตือนแกบ้าง อย่าไปทำอะไรที่มันไม่ดีอะ
ปอนพูดแนวนั้นเหรอ
ไม่รู้ดิ มันกำกวมอะพอฉันถามก็บอกว่าอย่าพาแกไปกินอะไรอ้วนๆ
อ๋อ แกอย่าคิดมาก ฉันก็ตกใจหมด
แต่ฉันว่าแกระวังไว้ก็ดีนะ ฉันว่าปอนอะมันฉลาดกว่าที่เราคิด
ปอนเขาฉลาดแค่เรื่องงานแหละ เรื่องแบบเนี้ยเขาตามไม่ทันฉันหรอก
แกอย่าชะล่าใจเลย ฉันรู้สึกว่ามันแปลกๆอ่ะ
คิดเยอะนะ ฉันยังไม่กลัวเลย แต่ตอนเนี้ยเลิกพูดเรื่องนี้ได้แล้ว
เป็นไง ขับรถซิ่งกับไอ้อะเร้าใจกว่านั่งบีเอ็มป่ะ
ก็เร้าใจไปอีกแบบนะ ดูสิ หัวฟูเลย
ปีใหม่ ไอ้ของเงิน5,000ดิ
ได้สิ โอนนะ
ปีใหม่
พี่ไปก่อนนะจ๊ะ ผัวเผลอแล้วเจอกัน
บ๊ายบาย
ฉันก็นึกว่าแกจะขำๆ แก้เหงาที่ปอไม่มีเวลาให้ นี่ให้เงินมันด้วยเหรอ
เออ ก็ไอ้มันต้องเติมน้ำมันนี่
แต่นั่นเป็นเงินผัวแกนะปีใหม่
ก็ใช่ไง แล้วแกจะเดือดร้อนอะไร ไม่ใช่เงินแกนี่
ฉันถามแกหน่อยนะ อีหมอนั่นมันมีอะไรดี ดูท่าทางก็เรียนไม่จบด้วย แกถึงไปหลงมันขนาดนั้นน่ะ
เอ้า มันก็เปิดประสบการณ์ใหม่ดีนะ
คนเรามันจำเป็นต้องหาประสบการณ์อะไรแบบนั้นด้วยเหรอ ถามจริงๆ
แหมแก เอาจริงๆป่ะ ไอ้มันก็หล่อสูสีปอนะ ว่าไป
แกมีสามีที่หล่อแล้วก็รวย แต่ฉันไม่เข้าใจจริงๆ แกจะมาหลงอะไรกับเด็กแว้น
ไอ้เขาก็ให้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆกับฉัน ที่แบบไม่เคยเจอกับปอนเลยนะ ฉันก็เบื่อกับการเจอสังคมของปอนน่ะ เจอแต่พวกผู้รากมากดี ต้องวางตัวผู้ดีตลอดเวลา วันๆนะปอนก็เอาแต่ทำงาน ปล่อยให้ฉันใช้เงินอยู่บ้านเบื่อๆ ฉันก็เหงาเป็นนะ
ประสบการณ์อะไรของแก แกอย่ามาอ้างนู่นอ้างนี่เลยปีใหม่ สงสารปอน
โอ๊ย แกเป็นเพื่อนฉันก็จริง แต่ฉันไม่อยากให้เพื่อนต้องมาสั่งสอนอะไรฉันนะ ไม่ใช่แม่
เอาก็หวังดีไงถึงเตือน ระวังตัวแกเองจะไม่เหลืออะไร แกเองก็ไม่ได้ขี้ไก่ขี้กา ทำตัวให้มันมีคุณค่าหน่อยสิ
ถ้าจะต้องเสียอะไรไปอ่ะ ก็เสียแค่เพื่อนอย่างแกนี่แหละ มาสอนอยู่ได้รำคาญไม่ชอบ
เออ งั้นก็เรื่องของแกเถอะ เอาที่สะดวก
สบายไหมคะ ปอนคะปีใหม่ขอรถได้ไหมอ่ะ พอดีว่าจะออกไปเที่ยวกับนิวเยียร์
แต่ปอนเห็นนิวเยียร์ลง story อยู่พัทยากับเพื่อนแล้วนะ นี่ไง นิวเยียร์ไม่ได้บอกเหรอ
ไปตอนไหนวะเนี่ย
หรือว่าปีใหม่จะตามไปพัทยาเหรอ หรือว่านิวเยียร์จะกลับมาแล้วไปกับปีใหม่
อ๋อ พอดีนิวเยียร์ให้ปีใหม่ไปรับอะแล้วเดี๋ยวไปที่อื่นกันต่อ
ได้สิ เดี๋ยวพรุ่งนี้ปอนทิ้งกุญแจไว้ให้นะ
ปอนน่ารักที่สุดเลย ปอนคะ ปีใหม่ขอโทรศัพท์อีกเครื่องได้ไหมอะ
ได้สิ ทำไมหัวฟูจัง เหมือนนั่งมอไซค์มาเลย
อ๋อ พอดีปีใหม่ไม่ได้สระผมมาหลายวันแล้วอะ ปอน
รอใครอยู่เหรอปีใหม่ ว่าไง รอใครอยู่ แล้วตกใจอะไรขนาดนั้นน่ะ
อ๋อ เปล่าอ่ะ แค่ตกใจปอนไง ไหนว่าวันนี้ไปหาลูกค้า
งานเสร็จแล้ว แล้วเราไปกันเลยไหม
อืม ขึ้นรถเลยไหม ลูกพี่ของไอซ์ใจดีจังเลยอ่ะ ให้ห้องกับรถมาใช้ฟรีด้วย
ปีใหม่ชอบไหมล่ะ เราจะได้ไม่ต้องแอบไปเปิดโรงแรมแล้ว
เขาเป็นใครอ่ะ ถึงได้ใจดีกับไอซ์ขนาดนี้
หอ เขาเป็นเฮียที่ให้เคารพอ่ะ เขาเห็นไอ้ทำงานให้ก็เลยให้มาอยู่ชั่วคราวอ่ะ
ดีแล้วแหละ ปีใหม่ไม่อยากขอรถปอนมาใช้แล้วอ่ะขี้เกียจลบภาพกล้องในรถ ว่าแต่ช่วงนี้ดูมีเงินนะ ไปได้เงินมาจากไหนอ่ะ ไหนบอกว่าทำงานได้เงินแค่ไม่กี่บาทไง
ก็จากเฮียคนนี้นี่แหละ อ้าว ปีใหม่ นัดเพื่อนมาเหรอ
เปล่า นิวเยียแกมาที่นี่ได้ไงอ่ะ ฉันไม่เคยบอกแกนะว่าอยู่ที่นี่
ฉันไม่ได้มาเพราะแกบอกให้มา แต่ฉันมาเพราะปอนบอกให้ฉันมา
อะไรนะ ปอนเหรอ
สวัสดีครับเฮีย นี่พร้อมจะมาเปิดตัวแล้วใช่ไหมครับ
ปอน
นัดฉันมาที่นี่ทำไมคะปอน
แล้วทำไมไอถึง
เฮียมาแบบเนี้ยจะให้บอกเมียแล้วใช่ไหมครับ ว่าเรื่องเป็นยังไง
เอาสิ บอกเขาเลย แกเองนะสิ ที่มาคบกับเมียฉัน
มันไม่มีอะไรนะครับ เฮียเข้าใจผิดแล้ว
ฉันให้นาย ฉันต้องขอบใจนายที่นายมาดูแลเมียแทนฉัน
บ้าปะเนี่ย เอาเงินมาให้ผมเยอะขนาดนี้นะเฮีย
ฉันให้ได้มากกว่านี้ ถ้านายสนใจ
ยังไงครับ
ฉันไม่มีเวลาดูแลแฟน ฉันอยากให้นายดูแลปีใหม่ให้ดี ฉันจะเช่าห้องให้นายอยู่ด้วย
ฮะ จริงเหรอ ทำไมต้องทำขนาดนั้นครับเฮีย
ฉันอยากให้เมียฉันมีความสุขมากที่สุด ให้นายมีเวลากับเมียฉันได้เต็มที่ นี่ฉันให้รถนายหนึ่งคัน ฉันให้จริงๆ ไม่ได้พูดเล่น ขอบใจนะที่ทำให้เมียฉันมีความสุข
นี่เฮียล้อเล่นปะเนี่ย
หรือจะไม่เอาล่ะ
เอาครับเอาครับ
แต่ฉันมีเงื่อนไขนะ ถ้านายอยากได้เงินเยอะมากกว่านี้ ห้ามให้ปีใหม่รู้ว่าฉันรู้เรื่องนี้แล้ว
ทำไมเหรอครับเฮีย
ฉันไม่อยากให้เขาคิดมาก เดี๋ยวถ้าเขารู้ว่าฉันรู้เรื่องนี้ และถ้าเลิกกับนายมาเนี่ย นายจะไม่มีเงินใช้นะ
ได้ครับเฮีย ตกลงครับ เฮียเขาใจกว้างมากเลยนะ ให้ไอ้ไม่ดูแลปีใหม่ด้วย
สวยแล้ว
ฉันเข้าใจแล้วทำไมคนเราต้องได้รับการศึกษา จะได้ไม่โง่แบบแกไง
อันนี้ด่าเฮียเขาเหรอครับ
นิวเยียร์เขาน่าจะด่าแกมากกว่า
ด่าผมทำไมอะเฮีย ผมก็แค่ทำตามที่เฮียบอก เฮียจะให้เงินผม ให้รถ ให้ห้อง แต่ให้ดูแลเมียเฮียไม่ใช่เหรอเฮีย
ที่ผมทำไป คุณนิวเยียร์เข้าใจใช่ไหมครับ
เข้าใจค่ะ ในสิ่งที่คุณทำไป จะเก็บหลักฐานไว้ฟ้องหย่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถ้าคนฉลาดเนี่ยจะเข้าใจ แต่ถ้าคนโง่และยังเห็นแก่เงินอีกเนี่ย ก็ไม่เข้าใจหรอก
หมายความว่าไงเหรอครับ
ตอนแรกอะที่ฉันเข้าไปคุยกับแกเนี่ยกะจะเค้นให้แกพูดออกมาตรงๆ แต่ดูท่าแล้วเนี่ยแกคงหลอกไม่ยาก ฉันเลยใช้แกให้เก็บหลักฐานที่เป็นชู้กับเมียฉันไง
ฮะ นี่เฮียหลอกใช้ผมเหรอ
รถที่คุณใช้อ่ะ คุณลบข้อมูลออกหมดแล้วสินะปีใหม่ ผมเลยใช้วิธีล่อเสือเข้าถ้ำเพื่อเก็บหลักฐานว่าคุณอ่ะคบชู้กับไอ้แว้นนี้ และตอนเนี้ยผมมีหลักฐานครบแล้ว ทั้งในรถทั้งในห้องนี้ เพราะผมติดกล้องวงจรปิดไว้ไงล่ะ
ฉันเตือนแกแล้วนะปีใหม่ บอกแล้วไม่ยอมเชื่อเอง
ปอนปีใหม่ขอโทษนะ กับไอเนี่ยปีใหม่แค่ขำๆ
เข้าใจคบคนเนาะคบคนไม่ฉลาดไม่มีการศึกษาซะด้วย ดูท่าแล้วเนี่ยไม่น่าจบการศึกษาภาคบังคับ
นี่เฮียหลอกใช้ผมเหรอ
เออ แล้วเตรียมรับหมายศาลได้เลย ทั้งตัวผู้และตัวเมีย ที่ผมให้คุณมาวันเนี้ย ผมวางจะให้คุณเนี่ยขับรถผมกลับ ส่วนห้องเนี้ย เชิญพวกคุณออกไปได้แล้ว จะออกไปไหนก็ไป ผมขอไปเก็บหลักฐานก่อน
ไอ้โง่ไอ้บ้าเอ้ย นิวเยียช่วยคุยกับปอนให้ฉันหน่อยสิ
โอ้ย เอาเวลานี้ไปหาทนายเถอะปีใหม่ หมดตัวแน่ มีทองอยู่กับตัวดีๆ ไม่ชอบ ไปเอากวดใต้ตมมาเป็นแฟน โง่เอ้ย
โอ้นิวเยีย ไอ้โง่
จะไปรู้เหรอ แล้วนี่ต้องทำไงต่ออ่ะ
โอ๊ย